ตะกี้ถึงไหนแล้วนะ อ๋อใช่ Alhaitham เรียกตัวเองว่านักวิชาการผู้บอบบาง <laughs> คงหลอกให้เจ้ากลัวแหละมั้ง
ก็บอกแล้ว
งั้นแปลว่าที่ทำตัวอ่อนแอนี่ก็คือปกปิดความสามารถตัวเองงั้นเหรอ
ต้องงั้นอยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาน่ะแข็งแกร่งสุด
เขาแข็งแกร่งมากเลยเหรอ มากกว่าเจ้าเลยหรือไง
ๆไม่มีทาง
นี่เจ้ารู้ไหม เมื่อสัปดาห์ก่อนข้าบังเอิญไปเจอเขาตอนที่เขากำลังหาแรงบันดาลใจที่ทะเลทราย ถ้าเขาจะไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบรูนโบราณ แล้วทำไมเขาไม่ไปกับข้าล่ะ ประหยัดค่าเดินทางกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ชะ ฮะ ชั่วพริบตา
เอาตามจริงนะ ไม่ว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งก็ตาม พวกเจ้าก็อย่าไปแหยมกับเขาเชียวนะ
คิดว่าเจ้าพูดก่อนคิดเป็นแล้วซะอีก
โอ้แหมข้าไม่ได้นินทาเจ้าสักหน่อย นี่เขาเรียกว่าชมอยู่ต่างหากนะ
แล้วที่ลากข้าออกมาไม่ใช่ว่าจะหาคนเล่นการ์ดด้วยงั้นเหรอ
เปล่ายังไม่ได้เริ่มกันเลยนะพวกเรากำลังคุยว่าเจ้านั้นเก่งเรื่องต่อยตีแค่ไหน
เจ้าซ่อนไพ่ตายเอาไว้ตั้งเยอะ
ใช่ซะที่ไหน
งั้นเจ้าก็ไม่ค่อยได้สู้เหรอ
ไม่มีทางหรอกคนเจ้าอารมณ์อย่างหมอนี่เนี่ยนะ
ข้าไม่จำเป็นต้องลงมือ ข้าแค่ต้องใช้หัวคิด สรรพสิ่งล้วนเชื่อมเข้าหากัน แค่ต้องหาจุดเชื่อมที่อ่อนแอที่สุดให้เจอแล้วจัดการส่วนที่เป็นคีย์หลักซะ ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเอง ทฤษฎีการอนุมาน สิ่งสำคัญก็คือใช้เวลาในการคิดให้มากใช้เวลาในการปฏิบัติให้น้อยง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่สักนิด
ไม่สักนิด
นี่กะแล้วเชียวข้าไม่เคยถามเจ้าเลยนะ
ข้าว่าคำตอบข้ามันเยี่ยมมากเลยนะ บอสไวน์ในร้านดูไม่เลวเลย ข้าขอแก้วหนึ่งสิ